การผจญภัยในโลกดิสโทเปียที่โดน PM สองจุดห้า ทำลาย มันจะน่าขนลุกขนาดไหน พิสูจน์กันได้ใน Miasma Chronicles Video Review ในโลกอนาคตไม่ไกลไม่ไกลจากที่เราอาศัยอยู่กันนี้นะครับ โลกได้พบเจอกับภัยพิบัติร้ายแรงที่ชื่อว่า Miasma โดยมันจะเป็นสสารบางอย่างลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ และมันมีเยอะมากจนก่อตัวเล่นงานถึงสิ่งมีชีวิต บางก็ถูกสูบจนตายโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัว บางก็วิวัฒนาการกลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่า และมันเป็นแบบนี้มานานตั้งแต่ที่ตัวเอกยังไม่เกิดเลย โดยในเกมนี้เราจะรับบทเป็นเอวิสที่ไม่ใช่นักร้อง rock and roll แต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่าเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกทิ้งตั้งแต่ยังเด็กก่อนที่แม่เราเนี่ยจะทิ้งเราเอาไว้ เขาก็ได้ฝากของสองอย่างเอาไว้ให้เรา สิ่งแรกก็คือดิกส์หุ่นยนต์พูดได้ แม่ทิ้งไว้ให้เรานับในฐานะพี่เลี้ยง และสิ่งที่สองก็คือถุงมือประหลาดที่มีพลังในการควบคุมและชำระล้าง Miasma ได้ ทำให้ทุกคนเชื่อว่าเราเนี่ยแหละจะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยโลกจากวิกฤตการณ์ที่ควบคุมโลกมานานกว่าทศวรรษ น่าจะเป็นพล็อตที่ทุกคนเนี่ยคุ้นชินกันหมดแล้วนะครับสำหรับตัวเอกที่มีพลังเหนือชาวบ้านนะครับเป็นตัวแปรอะไรบางอย่างที่จะมาเปลี่ยนสถานการณ์ในเกม ให้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่ถึงแม้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายร้อยครั้ง แต่มันก็ยังน่าสนใจอยู่ มันเหมือนกับว่าเขาวางพล็อตหลวมๆเอาไว้รอบๆตัวละครนะครับ เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ขยายพื้นที่ของมันไปทางซ้ายที ขวาที ตรงนี้ทีนะครับ อาจจะเล่าความเป็นมาของตัวละครนี้นะครับ แล้วก็ตัดสลับไปเล่ากับตัวละครตัวอื่น ทีละนิดทีละหน่อยแบบนี้ให้เราเกิดความสงสัย และเอามาประติดประต่อกันสร้างเป็นทฤษฎีเนื้อเรื่องของเราเองนะครับ ก่อนจะเฉลยแบบตุ้ม in your face แบบนี้นะซึ่งผมคิดว่าค่ายนี้เขาก็ทำเนื้อเรื่องได้ดีตั้งแต่สมัยที่ทำ Mutant Year Zero Road to Eden กันแล้ว ก็เลยไม่มีอะไรที่จะน่าห่วงเท่าไหร่สำหรับเนื้อเรื่อง โทนเนื้อเรื่องในเกมนี้ออกไปทางหม่นๆนะครับ เป็นโลกอนาคตที่เทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลมาก แต่มันดันล่มสลายเพราะภัยพิบัติ มันก็เลยดูจะมีความเป็นไฮเทคที่สกปรกหน่อยนะครับ เต็มไปด้วยคราบน้ำมัน สารคัดหลั่ง แล้วก็เลือด โดยเฉพาะในเนื้อเรื่องนี้ชัดเลยนะครับ แม้ว่ามันจะไม่ได้เลือดสาดหรือว่าไส้ทะลักอะไรขนาดนั้น แต่บางฉากมันออกแนวหน้าขยะแขยงชวนให้อ้วกมากกว่ามันอารมณ์เหมือนกับพวก Fallout ภาคหนึ่ง ภาคสองนะครับที่มันไม่ได้มีผี ไม่ได้น่ากลัว แต่เล่นแล้วขนลุกนะ เพราะว่าขยะแขยงกับการทดลองที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ เกมนี้ก็จะให้อารมณ์แบบเดียวกัน โดยในการเล่าเรื่องเขาก็จะค่อยๆให้เราเนี่ยทำความรู้จักกับตัวละครแต่ละตัวในทีม ทั้งประวัตินะครับ แรงจูงใจโดยรวม แม้ในช่วงแรกนะมันจะรีบไปหน่อยนะ แต่ว่ามันจะค่อยๆ slow down ลงมาให้เราได้เก็บรายละเอียดในช่วงหลังส่วนรายละเอียดของโลกที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาจะเอาไปใส่ไว้ตาม object ต่างๆนะครับ หรือว่าใส่มาเป็นไฟล์เอกสารให้เราได้สำรวจเพิ่มเติม แต่ส่วนมากเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรสำคัญนะ มีไว้เพื่อทำให้เราเข้าใจบริบทโดยรวมของโลกในเกมก็แค่นั้น และถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ยมันจะวางมาได้ดีนะแต่ผมว่ามันยังไม่ใช่ส่วนที่ดีที่สุดเพราะว่าผมคิดว่า setting โดยรวมของโลกคือสิ่งที่แบกเกมนี้เอาไว้ลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าเกิดเป็นตัวเอกชุดอื่นเนี่ยวางพล็อตแบบอื่นแต่อาศัยอยู่ในโลกเดียวกันผมก็ยังมองว่ามันจะออกมาได้ดีไม่ต่างจากเนื้อเรื่องชุดปัจจุบันเท่าไหร่นะฉะนั้นถ้าคุณไม่อินกับโลกดิสโทเปียแถมยังไม่ชอบวิธีการเล่าแบบนี้อีกคุณก็อาจจะไม่ชอบแต่บอกตามตรงว่าผมชอบนะแล้วก็ชอบมากๆด้วย
I'm talking to the smart one, you tin-brained nitwit. Okay, say that again. Diggs, calm down.
ในโลกที่ล่มสลายอย่างร้ายแรงนะครับแต่สังคมมนุษย์ยังมีอยู่ใน Miasma Chronicles เนี่ยมนุษย์ทุกคนก็ต้องอาศัยอยู่ในชุมชนที่เสี่ยงภัยอยู่ตลอดเวลาแม้จะอยู่ในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ปลอดภัยอะไรเขาก็เลยออกแบบสภาพแวดล้อมให้เรารู้สึกว่ามันไม่น่าอยู่แล้วก็ไม่น่าเข้าใกล้เอาแค่ในหมู่บ้านนะครับเดินเข้ามาก็เจอกับนายอำเภอที่มีแต่หัวอยู่ในขวดโหลใครจะไปอยากอยู่กับเมืองแบบนี้นะและเมื่อเดินออกมารอบๆหมู่บ้านเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความหดหู่ตรงนี้เนี่ยต้องขอบคุณแสงเงาในเกมนี้นะเพราะว่านอกจากมันจะสวยแล้วมันจะแสดงอารมณ์ได้ดีด้วยนะอย่างในช่วงแรกที่มีปัญหากันในหมู่บ้านแสงเงาจะส่องเข้ามาไม่ถึงเพราะว่า Miasma เนี่ยมันกินพื้นที่แทบจะทั้งหมดแต่พอเราแก้วิกฤตให้แล้วเนี่ยหมู่บ้านก็จะกลับมาสว่างสดใสแม้มันจะไม่สดขนาดการ์ตูนดิสนีย์อะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็สดที่สุดแล้วเท่าที่โลกในเกมนี้จะทำให้เราได้ นอกจากแสงเงานะครับ เอ็น พี ซี ในเกมนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราอินไปกับมันแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีบทพูดแนวคิดและพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันการแสดงออกของแต่ละคนก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างและพวกเขาสามารถคุยกันเองได้ด้วยนะครับทำให้คุณเนี่ยเข้าใจบริบทต่างๆในขณะนั้นได้โดยที่ไม่ต้องไปกดคุยกับใครเลยแค่ใช้วิธีป้าข้างบ้านเอานะก็คือเข้าไปเนียนๆแอบฟังนะว่าเขาพูดอะไรกันบางครั้งก็ได้ข้อมูลที่สำคัญบางครั้งก็ไม่ได้อะไรเลย
You get a taste for it yet?
For what?
Come on, man. Smoke sticks, backy.
Not for me. That's a gateway drug.
แต่โดยรวมคือเกมมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีสังคมของมันเองนะครับมันไม่ได้หมุนรอบตัวผู้เล่นอย่างเราซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอินมากๆเลยนะนอกจากในหมู่บ้านนะแผนที่ด้านนอกก็น่าสนใจเช่นกันด้วยความที่มันเป็นโลกล่มสลายนะครับสภาพด้านนอกเลยเป็นตึกรามบ้านช่องที่พังทลายด้วยฝีมือของ Miasma โดยมันจะมีลักษณะพิเศษก็คือบางส่วนเนี่ยจะถูกทำลายแต่บางส่วนก็ถูกเก็บรักษาเอาไว้ด้วยระยางของ Miasma ทำให้การสำรวจแผนที่ในแต่ละครั้งนะเราจะพบเจอกับฟุตปรินท์ของคนยุคก่อนเป็นจำนวนมากอย่างในช่วงแรกของเกมนะผมเข้าไปสำรวจตึกที่เหมือนจะเป็นสำนักงานในห้องประชุมนะผมเจอกับซากศพของคนที่ถูก Miasma กลืนกินนั่งประชุมกันราวกับออฟฟิศ GamingDose แบบไม่มีผิดนะครับแม่แม้จะไม่มีข้อความเขียนไว้แต่ผมก็คิดว่าเขาตั้งใจจะสื่อว่า Miasma เนี่ยมันจู่โจมเร็วมากนะครับเร็วถึงขนาดที่ว่าไม่มีเวลาหนีไม่มีเวลาตกใจอะไรทั้งนั้นแค่เสี้ยววินาทีก็ตายได้ทันทีหรืออาจจะสื่อถึงว่าคนในอนาคตก็ยังคงบ้างานจะตายกันอยู่แล้วนะก็ยังนั่งประชุมกันอยู่ได้ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะว่าแต่ละคนเนี่ยจะตีความไปในทิศทางไหน ในเรื่องกราฟิกนะผมว่า Miasma Chronicles เนี่ยพัฒนาจาก Mutant Year Zero Road to Eden มาค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในส่วนของ texture นะครับแล้วก็แสงเงาที่ผมว่ามันไปอีกขั้นหนึ่งเลย แม้ว่าโมเดลเนี่ยมันยังดูมีความเป็นการ์ตูนอยู่นะครับแต่ว่าในเกมนี้มันดูแทบไม่ออกเลยนะเมื่ออยู่ในฉากปกติ คือจะดูออกแค่ใน cutscene ที่เขาไม่ได้ใส่แสงมาหนักๆเท่านั้นทำให้มันดูกลมกลืนนะครับไม่ได้ดูเหมือนมีตัวละคร pop up ขึ้นมาเหมือนกับใน Mutant Year Zero Road to Eden แต่ผมไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฟิลเตอร์ Miasma ของเกมนี้นะ เพราะว่าฉากไหนที่มีสสารตัวนี้อยู่ในฉากเนี่ย texture ของฉากนั้นมันจะดูเบลออย่างมาก อยากให้ทุกคนลองเทียบจาก footage ในวิดีโอนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าพวก object ที่ต้องเป็นโทนดำมันออกมาเบลอจนเป็นสีเทา ยิ่งถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในฉากเนี่ยมันจะพาทำให้ฉากรอบๆเบลอไปด้วย ซึ่งตรงนี้ไม่มีปัญหาถ้าเล่นในฉากที่ไม่มี Miasma นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่ามันเป็นที่มอนิเตอร์ แอล อี ดี แต่ว่าพอเอา footage มาดูบนสมาร์ทโฟนที่เป็น โอ แอล อี ดี เนี่ยก็ยังมีอาการเหมือนกัน ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเพราะ particle effect มหาศาลที่มันเกิดขึ้นแล้วปนกันมั่วไปหมดนะครับ แต่ว่ามองไปเรื่อยๆก็ลายตาอยู่เหมือนกัน ใครที่มีอาการ motion sickness นะครับ หรือว่าปวดตาจากฉากแบบนี้เหมือนผมเนี่ยก็แนะนำให้เล่นๆหยุดๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวสายตาเนี่ยจะเสียเอา ผมว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะครับชาว Turn Based เนี่ยมีอะไรดีๆออกมาให้เราได้เล่นกันเยอะมาก อย่าง Marvel's Midnight Suns ที่เราเคยรีวิวไปนั่นก็เป็นเกมดีนะครับ และเกมนี้ผมว่าก็ดีเหมือนกัน แถมไม่ได้ดีแค่เฉพาะคนชอบ Turn Based ด้วย เพราะว่าเขาพยายามปรับหานวัตกรรมใหม่ๆนะครับให้เกมมันเข้าถึงได้ง่าย แต่ก็ยังคงความยากในสไตล์ที่ผู้เล่น Turn Based เนี่ยยังชอบอยู่ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเขาทำได้สำเร็จมากๆสำหรับเกมแนว Turn Based นะมันคือเกมที่แบ่งออกเป็น สอง ฝั่ง โดยที่แต่ละฝั่งเนี่ยจะผลัดกันออกคำสั่ง unit ของตัวเอง ในระหว่างที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกคำสั่งเนี่ยอีกฝั่งมักจะออกคำสั่งซ้ำไม่ได้ และใน Miasma Chronicles เองก็ยังใช้กฎนี้อยู่เหมือนเดิม การเข้าต่อสู้ในเกมมันจะเป็นแบบ Real Time นะครับ ตัวละครในทีมของเราเนี่ยเมื่อวิ่งไปเจอศัตรู มันจะปรากฏ tiles ของฉากที่เราเดินได้ขึ้นมา เมื่อเดินไปแตะ tiles นั้นนะครับ และทำให้ศัตรูเห็นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้ทันทีทำให้ไม่เสียเวลาในการโหลดฉาก ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเกม Turn Based เนี่ยทุกวันนี้ก็ควรจะเป็นแบบนี้ให้หมดได้แล้วนะฮะ การต่อสู้ในเกมนี้จะใช้ระบบเหมือนกับพวก XCOM ก็คือในสนามต่อสู้เนี่ยจะมีที่กำบัง ให้เราเอาตัวไปแนบเพื่อทำให้เปอร์เซ็นต์การยิงโดนของศัตรูเนี่ยมันลดต่ำลง และเมื่อเราโจมตีศัตรูนะครับเกมจะกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จขึ้นมา เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเรายิงใช้ทิศทางไหนนะครับศัตรูเนี่ยอยู่ในที่กำบังระดับอะไร และเมื่อกดยิงเนี่ยเกมจะ generate ตามเปอร์เซ็นต์นั้น
Damn it! Missed him.
ยิงโดนก็คือโดน ยิงไม่โดนก็คือไม่โดนครับ ฉะนั้นใครที่เล่น XCOM มาก็เตรียมเจ็บปวดนะครับ ห่างกันแค่ สอง เมตรแต่ยิงขึ้นฟ้าก็มีมาแล้วนะ และเนื่องจากการต่อสู้มันเป็นแบบเรียลไทม์นะครับเขาก็ใส่ระบบ stealth เข้ามาให้ด้วย หลักการของเกมนี้คือเราย่องยังไงก็ได้นะครับอย่าให้ทับกับ tiles ของศัตรู โดยจะขึ้นเป็น tool tips นะครับบอกบนแผนที่ และเมื่อเราต้องการจะเก็บศัตรูด้วยอาวุธเก็บเสียงเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าการต่อสู้ และยิงศัตรูได้ทันที การยิงศัตรูให้แนบเนียนนะครับจะสำเร็จขึ้นอยู่กับ สาม ปัจจัย อย่างแรกคือเราทำ lethal hit หรือว่ายิงนัดเดียวตายได้หรือเปล่า อย่างที่สองนะครับคือณขณะนั้นเนี่ยมีใครมองอยู่ไหม ถ้ามีคนมองนะครับเกมจะบอกเราให้เรารู้ตอนที่เรากำลังเล็งเป้าไปหาเป้าหมาย ส่วนปัจจัยสุดท้ายก็คืออาวุธเราเนี่ยต้องเป็นอาวุธแบบเก็บเสียง ซึ่งอันนี้เนี่ยสำคัญมากนะผมพลาดมาแล้ว ซื้อ sniper ใหม่มาอย่างหล่อนะเปิดนัดแรกเสียงดังโป้ง โอ้โห ได้ยินกันทั้งหมู่บ้าน ซึ่งสิ่งนี้นะมันทำให้เกมเนี่ยยืดหยุ่นขึ้นมากทำให้คนที่ถนัดการวางแผนอย่างรัดกุมเนี่ยจะได้เปรียบ แม้ว่าการ stealth จะกำจัดศัตรูระดับสูงไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็คือการลดจำนวนศัตรูระดับต่ำลด turn ในการใช้ และตีกรอบสมรภูมิจนเราได้ประโยชน์ ผมว่าตรงนี้แหละที่ทำให้เกมมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น มันไม่จำเป็นจะต้องไปวางแผนจนปวดหัวในสมรภูมิที่เราเสียเปรียบนะครับ แต่ว่าเน้นชิงความได้เปรียบก่อนเข้าสมรภูมิมันซะเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งมากๆนะครับก็คือการบิวตัวละครในเกมที่ทำได้ยืดหยุ่นมากเช่นกัน แม้ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะมี skill และความโดดเด่นเป็นของตัวเอง เช่น Dix นะครับก็จะมีเกราะฟรีแน่ๆหนึ่งหน่วยกับ skill ที่ทำให้เดินได้ไกลกว่าชาวบ้าน ซึ่งดูยังไงนี่ก็คือแท้งสายลุยแน่นอน แต่เกมนี้เปิดโอกาสให้คุณเนี่ยใส่ปืนได้ สอง กระบอก รวมถึงใส่ core พิเศษนะครับให้ตัวละครเก่งขึ้นได้ อย่างที่ผมเล่นนะปกติก็จะใช้ Dix เป็นแท้งคู่กับลูกซองเนี่ยเพื่อพุ่งเข้าประชิดตัวศัตรูให้ไวที่สุด แต่ในจังหวะคับขันนะผมใส่ sniper ให้ Dix เพื่อที่จะใช้ยิงช่วยเพื่อน หรือใช้เพื่อ burst damage เพื่อปิดการฆ่าก็ทำได้ทำให้การเล่นเนี่ยมันพลิกแพลงได้เยอะมากๆ แต่ถ้าคุณกำลังคิดว่าเกมนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นแห่งการลองของใหม่ๆนะผมอยากจะให้ยั้งมือไว้ก่อน เพราะว่า Miasma Chronicles เนี่ยเป็นเกมที่ยากที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าเขาให้ความสามารถของตัวละครมาเยอะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะใช้มันได้เชี่ยวชาญทั้งหมด แต่ถึงจะใช้ได้นะเกมก็จะหาทางบีบให้คุณใช้มันไม่ได้เช่นกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ใช่ผู้เล่นสาย Turn Based อยู่แล้วนะครับการเล่นโหมดง่ายในเกมนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร เพราะที่มันบอกว่ายากนี่มันก็คือยากจริงๆนะเพราะว่าผมลองมาแล้ว และเรามี gameplay เล็กๆน้อยๆในช่วง Combat มาฝากนะเผื่อใครที่สนใจใช้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจซื้อสำหรับเกม Miasma Chronicles ครับ
Bye-bye, Froggy.
Sleep, die, I don't give a rat's ass.
Get it done.
Bleed, beast. Bleed it all out. Yeah, Diggs did it again.
You got it.
Touch me.
Gotcha. Yep. Nothing good happens in Gator Zone.
แม้ว่าเขาจะอัดคุณภาพด้านงานภาพมาแบบเต็มๆนะ แต่ผมคิดว่าคอมพิวเตอร์ระดับกลางๆก็พอไหว อย่างถ้าคุณใช้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะ ผมว่าคุณพอจะเล่นเกมนี้ได้ แต่ถ้าจะเอาให้สุดเลยเนี่ย ผมลองใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ซึ่งยุคนี้น่าจะเป็นการ์ดระดับกลางๆแล้ว ปรับสุดหมดในระดับ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ไม่เปิด Upscaling ด้วย ก็เล่นได้สบายๆนะครับ ในระดับ เจ็ดสิบ เฟรมขึ้นไปโดยรวมแล้วสเปคที่ต้องการมันยังต่ำกว่าเกมระดับ Triple A ทั่วไปในทุกวันนี้ ฉะนั้นใครที่คอมไม่แรงมากแล้วอยากเล่น ถ้าผ่านสเปคขั้นต่ำที่ระบุเอาไว้ใน Steam ได้ ผมแนะนำว่าให้ซื้อมาเล่นได้เลยนะครับ เล่นได้แน่นอน สำหรับเรื่องบั๊กในเกมนี้น่าเสียดายที่ต้องบอกว่ามันมีครับ แล้วก็อย่างที่ผมเจอเนี่ยเบาๆ บั๊ก ยู ไอ บั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวติดแผนที่ อันนี้เนี่ยเจอประจำนะครับ แต่ว่าเล่นๆไปมันก็หายแถมอีกครั้งหนึ่งครับที่ผมทำภารกิจหลักแล้วเกมมันไป aggro ใส่ศัตรูจากภารกิจเสริมที่อยู่ข้างๆกันทำให้จบภารกิจหลักไม่ได้นะ จะยิงศัตรูจากภารกิจเสริมให้ตายก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าผมอยู่บนพื้นนะครับ แต่ว่ามันอยู่บนทางด่วน ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องรอ Day one Patch กันอีกทีนะครับ ซึ่งเขาก็น่าจะออกมาแล้วแหละในเวลาที่วิดีโอตัวนี้ลง แต่ถ้าไม่มีก็โชคดีนะครับ ขอให้ไม่เจอบั๊กในตอนเล่น แม้ว่า Miasma Chronicles ครับจะเป็นการทำซ้ำของพล็อตรูปแบบเดิม Setting ก็รูปแบบเดิม แต่ผมเชื่อว่าใครที่ชอบอะไรแบบนี้ไม่มีคำว่าเพียงพอแน่นอน ฉะนั้นถ้าคุณชอบคุณก็จัด ผมแนะนำให้ประหยัดสำหรับเกมนี้ครับ